ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกแมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง จากแมงอีหยัง โอ้แมงจีนูนแมงจีนูนแมงจีนูนใต้ต้นบักเขียบต้นบักเขียบต้นบักเขียบเจ้าเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อยมาเต้นกับคอยเต้นกับคอยเต้นกับคอย
สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้กลับมาพบกับคุณครูโบอีกครั้งนะคะในสัปดาห์นี้นะคะเราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่หกเหมือนเดิมนะคะในหน่วยบ้านของฉันนะคะอยู่ในเรื่อง สวนผักหลังบ้านนะคะแต่วันนี้นะคะคุณครูโบนะคะมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเด็กๆอยากรู้หรือยังคะว่ากิจกรรมนั้นคืออะไรถ้าอยากรู้แล้วเราไปดูกันเลยค่ะ อ่ะกิจกรรมที่ครูโบนำมาฝากในวันนี้นะคะนั่นก็คือแซนด์วิชหน้าผักค่ะอ่ะทีนี้คุณครูจะให้เด็กๆดูนะคะว่ามีผักชนิดใดบ้างที่คุณครูโบนะคะนำมาทำแซนด์วิชหน้าผักในวันนี้เด็กๆไปดูกันเลยค่ะอ่ะผักชนิดแรกนะคะเราเรียกว่าผักสลัดค่ะ อ่ะผักที่สองค่ะเราเรียกว่าอะไรคะลูก อันนี้เราเรียกว่าต้นหอมนะคะ อ่ะผักที่สามอะไรนะลูกสีแดงๆใครตอบคุณครูได้บ้างอ่ะอันนี้เราเรียกว่า มะเขือเทศนะคะ อ่ะผักที่สี่นะคะ อันนี้เราเรียกว่าอะไรคะ แตงกวา อ่ะผักต่อไปค่ะ สีส้มๆเราเรียกว่าอะไรคะ อ่ะอันนี้เราเรียกว่าแครอทนะคะอ่ะเราไปดูผักกันเสร็จแล้วนะคะทีนี้เราจะมาดูส่วนประกอบของแซนด์วิชกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะนี่ก็คือขนมปังนะคะ อย่างที่สองนะคะเป็นไส้กรอกนะคะหรือว่าเด็กๆอาจจะใช้แฮมก็ได้นะคะ อย่างที่สามนะคะจะเป็นซอสมะเขือเทศนะคะอ่ะทีนี้เมื่อเด็กๆมีอุปกรณ์ครบแล้วพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆเริ่มทำแซนด์วิชกันเลยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ อ่ะอย่างแรกนะคะเราจะหยิบขนมปังขึ้นมานะคะใช้ซอสมะเขือเทศ ทาให้ทั่วขนมปังนะคะ แล้วใช้ไส้กรอกวางลงไปบนขนมปังนะคะ อ่ะ เมื่อวางเสร็จแล้วนะคะให้ขนมปังอีกอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ขึ้นมาวางไว้ด้านบนแบบนี้ ทีนี้ แบบนี้มันสวยหรือยังคะเด็กๆอ่ะยังไม่สวยใช่ไหมคะทีนี้เราจะมาตกแต่งกันดีกว่าว่าเราจะตกแต่งให้แซนด์วิชของเราเป็นหน้าอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวครูโบจะทำตัวอย่างให้ดูเป็นรูปหน้าแมวนะคะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะ เด็กๆใส่หู นะคะหูโดยใช้อะไรคะเด็กๆอันนี้สีส้มๆเราเรียกว่าอะไรคะ ค่ะใช้แครอทนะคะในการทำหูของแมวนะคะเด็กๆวางลงไปบนขนมปังเลยค่ะ อ่าวางลงไปสองหูเลยนะคะสองข้างเลยเพราะว่าแมวมีหูสองข้างใช่ไหมคะเสร็จแล้วให้ใช้แตงกวานะคะตัดเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นำมาทำจมูกของแมวนะคะ อ่ะเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆใช้ ต้นหอมนะคะเราจะใช้แค่ใบนะคะมาตัดเป็นหนวดของแมวนะคะ อ่าวางลงไปเลยค่ะเป็นหนวดแมว อ่าวางเสร็จหรือยังคะเด็กๆ อ่าเมื่อทำเสร็จแล้วแมวยังไม่มีตากับปากเลยเราก็ใช้ซอสมะเขือเทศนะคะทำตากับปากให้แมวค่ะ อ่า แมวยิ้มน่ารักน่ารักเลยนะคะอ่า เสร็จหรือยังคะเด็กๆ อ่าเสร็จแล้วนะคะก็จะได้แซนด์วิชนะคะหน้าผักแบบนี้เป็นรูปแมวนะคะอ่า ทำได้หรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้าทำได้แล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปแซนด์วิชหน้าผักของเด็กๆมาให้คุณครูโบดูด้วยนะคะว่าเด็กๆทำแซนด์วิชของตัวเองเป็นรูปหน้าอะไรบ้างนะคะอ่าเป็นยังไงบ้างคะกิจกรรมในวันนี้เด็กๆสนุกกันหรือเปล่าคะและที่สำคัญทำแล้วอย่าลืมทานด้วยนะคะเพราะว่าการทานผักเยอะๆจะทำให้ร่างกายของเด็กๆแข็งแรงค่ะ อ่าทีนี้เราไปดูใบงานของเราในวันนี้ค่ะ ใบงานของเรานะคะคุณครูให้เด็กๆนะคะช่วยเลือกภาพแตงกวานะคะซึ่งใบงานจะอยู่ในหน้าที่สามสิบเอ็ดนะคะภาพใดคือแตงกวาเด็กๆก็ใช้สีขีดลงในช่องวงกลมให้ถูกต้องนะคะเราไปดูการบ้านกันค่ะการบ้านนะคะจะอยู่ในหน้าที่สามสิบหกนะคะโดยให้เด็กๆเลือกภาพแตงกวาเหมือนกันค่ะแล้วใช้สีขีดลงไปในช่องวงกลมให้ถูกต้องนะคะส่วนหน้าที่สามสิบเจ็ดการบ้านเราจะมีสองหน้านะคะหน้าที่สามสิบเจ็ดจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยเรียงผักใส่ตะกร้า โดยจะให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วยตัดรูปผักให้เด็กๆ แล้วใช้กาวติดจัดผักลงในตะกร้าให้สวยงามนะคะอ่าเมื่อเด็กๆทำเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งลงในไลน์กลุ่มของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโบก็ขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ